สโบสองสอง เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เล่นง่ายได้จริง มีทั้งบอล มวย คาสิโน เกมสล็อต และอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือชวนเพื่อนมาเล่นมากยิ่งได้มาก แอดเลย แอด สองสอง วี ไอ พี
อ่ะมามาเอายังเอายังสวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตวันนี้ก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ สโบ ยี่สิบสอง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับมาใครที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตนะครับก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับไปสมัครสมาชิกกับทางเว็บสโบกันได้เลยท่านผู้ชมพอมี username password แล้วเนี่ยกดล็อกอินเข้ามาก็จะเจอกับหน้าตาเว็บที่มันได้มาตรฐานแบบนี้ให้เรานะครับกดตรงคำว่าเกมตรงนี้ครับเพื่อไปเล่นเกมสล็อตอันนี้ก็จะเป็นค่ายนะครับค่ายเกมที่มีอยู่ในเว็บสโบนะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลายค่ายสามารถเลือกเล่นกันได้ตามใจเลยท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น eBet Gaming กันละกันนะครับนี่ค่ายนี้แหละกดเข้ามาเลยครับ อ่ะพอกดเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าเติมเครดิตเกมนะครับคือให้เราเนี่ยฝากเงินกับทางเว็บสโบนะครับแล้วเงินของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราให้เราเนี่ยเติมเงินเข้าไปในทางค่ายนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเท่านี้แหละนะครับอันนี้ถือว่าทุนผมก็แล้วกันนะ สองพันเก้าร้อย เนี่ยอ่ะกดเล่นเกมไปเลยครับท่านผู้ชม กดเข้ามาก็รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้ะเน็ตค่อนข้างช้านะครับวันนี้ถ้าเสียงไมค์ตะกุกตะกักยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมาอัดนอกสถานที่นะครับแต่ก็ยังอืมยังคิดถึงท่านผู้ชมนะก็เลยมาอ่านให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมาแนะนำเกมเว็บที่มันบั๊กนะครับมา เลื่อนลงมาครับหาเกมที่เราจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนอืมตัวไหนจะได้เยอะนะเกมนี้ไม่น่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับเอาเป็นเกมนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ Three Monkey นะครับไอ้ลิงสามตัวนี้แหละกดไปเลยครับท่านผู้ชมครับเกมนี้แหละ อืมแอนิเมชันก็สวยงามนะครับแต่ที่ผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ก็หน้าจอมันเล็กนี่แหละท่านผู้ชมนะมันเล่นไม่ไม่ค่อยถนัดตาเท่าไหร่นะ <coughs> อ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บรอแป๊บ อ่ะเรียบร้อยครับกดเริ่มต้นมาเลยท่านผู้ชม อ่ะมาครับมา สไตล์เราครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นที่ เท่าไหร่ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลือกแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะสี่สิบห้าบาทนะครับตาละสี่สิบห้าบาทสไตล์ของผมนะครับก็คือแน่นอนครับมาแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับกดหมุนไปเลยท่านผู้ชมนะ เกมสล็อตของค่าย eBet เนี่ย pattern มันก็จะเหมือนเดิมนะครับเดิมๆนะครับน่าจะแบบประมาณนั้นนะครับเล่นไม่ยากนะครับเกมของทางค่ายนี้นะแต่มันติดตรงอย่างเดียวนะครับคือแอนิเมชันทุกอย่างสวยเอ้ยอันนี้ได้อะไรเป็นตัวคูณนะครับได้คูณสี่มานะครับลิงสามตัวนะครับเป็น Y ทั้งหมดเลยอ๋อแล้วมันมีฟีเจอร์หมุนซ้ำด้วยนะครับซึ่งถ้าเราได้ไอ้ลิงตัวเนี้ยมาสามตัวแบบนี้เรียงแบบนี้เนี่ยเราจะได้คูณนะครับแล้วก็เราจะได้หมุนฟรีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมาครับ กดหมุนไปเรื่อยๆครับ อืมดูสิครับว่าเงิน สองพัน ของผมที่ลงทุนไปเนี่ยจะเหลือติดตัวมาเท่าไหร่นะครับหรือจะได้มาเท่าไหร่ก็ต้องมารอลุ้นกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยเกมของทางเว็บนี้เนี่ยเขาแจกกันอยู่แล้วนะครับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า Clash เนี่ยแจกทุกค่ายอยู่แล้วนะครับผมคือน่าจะเป็นเกมบั๊กทั้งเว็บเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเว็บเขาเอากำไรมาจากไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับมา กดหมุนไปครับ ตอนนี้ เงินของผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว ยิ่งเล่นยิ่งลดไว้เฮ้ย เอาหน่อยหน้ามา ผมไม่เคยผิดหวังนะครับ ไม่เคยไม่ค่อยผิดหวังกับเกมสล็อตสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ส่วนมากจะไปผิดหวังกับบอลอะไรพวกนั้นมากกว่านะ เออ ลงทุนไปเท่าไหร่นะ ยิ่งทีมที่เราเชียร์เนี่ย <coughs> มาครับ กดหมุนไป อ้าว มาครับ ได้หมุนฟรีอีกครั้งและได้คูณหนึ่งครับผม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามันมาอีกช่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ มาไหม เฮ้ยเฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น อ่า เรียบร้อยครับ มาอีกช่องหนึ่งครับ ดูครับ ช่องนี้เราได้คูณสี่นะครับ แล้วก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฟีเจอร์หมุนซ้ำอีกนะครับท่านผู้ชมครับ อืม big win แตกมาแล้ว ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เมื่อกี้นะครับ ดูครับ <coughs> ดูครับ จะจบที่เท่าไหร่ท่านผู้ชม มาลุ้นกันดีกว่านะ อืม ไม่มาอีกช่อง ถ้าเป็นแบบว่าเป็นลิงสามตัว สามช่องนี่อยากบันเทิงเลยท่านผู้ชมนะครับ อุ้ย อันนี้คูณสี่แล้วเป็น big win ใช่ไหม โอ้ เป็น mega win ครับท่านผู้ชม เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เป็นไงนะครับ บอกแล้วว่าเกมเขาแจกนะครับ ดูครับ ได้เงินรางวัลรวมมาทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท จบเลยครับแบบนี้นะ ผมจะเลิกเล่นก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้มันถึง สี่พัน นะตั้งเป้าไว้ประมาณ สี่พัน ละกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกคิดผิดหรือเปล่า อืม จะเลิกเล่นก็ได้นะครับ แต่มันมันยังน้อยไปท่านผู้ชมนะ มา อันนี้ big win ออกมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมนะ อืม เป็นรูปผู้หญิงมานะครับ สังเกตผู้หญิงข้างล่างนะครับ ถ้าเราได้เอ่อ วายมาสามตัวเนี่ย เอ่อผู้หญิงคนนี้จะเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะกระโดดขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเสื้อในเขานิดนึงนะท่านผู้ชมนะ อันนี้บอกไว้เฉยๆนะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> รางวัลก้อนโตครับ big win มา สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอเค มาตอนนี้เงินผมมี สี่พันสี่สิบเจ็ด บาทแล้วนะครับผม อ่ะ นี่ผมว่าผมจะเลิกเล่นแล้วล่ะนะครับ ดูครับ ต่อตาสุดท้ายได้อะไรไหม ได้คูณสามมาครับ สิบคูณสามเป็นเท่าไหร่ สิบคูณสามเป็น สามสิบ บาทนะครับ ได้มาทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้จบเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลิกเล่นเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เงินของผมนะครับจาก สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้เพิ่มเป็น สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด บาท ภายในพริบตาเดียวไม่ถึงสี่นาที ไม่ถึงสี่นาทีเลยท่านผู้ชมนะ ใครที่สนใจอยากเล่นนะครับ ลิงก์ด้านล่างไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามันติดติดขัดขัดอะไรบางอย่างนะครับ ขอโทษด้วยนะออกมานอกสถานที่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมใหม่ได้ที่นี่นะครับ นายแปลกแตกทุกสล็อตนะครับ กับช่องช่องนี้นะครับ แล้วก็เว็บ สโบ ยี่สิบสอง แบบนี้ ใครที่สนใจครับ ลิงก์ด้านล่าง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ